สวัสดีค่ะมื้อนี้ค่อยมาเอ็ดยำไอ เอ่อยำขนมจีนจ้ะลูกค่อยเยอะกินนะ อันนี้ปลาทูค่อยแกะเรียบร้อยทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ ผักค่อยเตรียมเรียบร้อยเสิร์ฟพริกเสิร์ฟถูกมะนาวค่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอ็ดยำค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บค่อยเสิร์ฟจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใส่ชูรสค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ ชูรสนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ เสิร์ฟพริกป่นจักหน่อยนะคะเพราะว่า อร่อยอร่อยค่ะ อืม บีบมะนาวค่ะ อืม เป็นแต่แซ่บแท้ ยำขนมจีนนะคะ ทำแบบบ้านๆของเรานะคะ วาย ขออนุญาตใช้มือนะคะเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใส่ปลาทูลงไปนะคะ ใส่ปลาทูลงไป ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม เสื้อพักหรือเปล่าคะ ว้าว ยำขนมจีน ยำขนมจีนค่ะ โอ้ยคือน่ากินแท้ ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ อืม อืม แซ่บๆค่ะ ยำขนมจีนค่อยยำพะลุคอย มื้อนี้ไม่ได้หมูยอค่ะ แล้วไม่ได้เสิร์ฟหมูยอ โอ้ยแซ่บแท้ โอ้ย อร่อย คลิปนี้ก็ฝากติดตามไปแล้วค่ะเด้อฝากไอ้กดติดตามนะคะหมู่ใหม่หมู่เก่าค่ะ วันนี้มายำขนมจีนนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นแต่แซ่บอยู่บ่ขอบคุณหลายค่ะ ทุกกำลังใจค่ะ ไม่ได้เพลิดหลายจ้าเอ็ดยำขนมจีนเสิร์ฟปลาทูจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ